สวัสดีครับ ไฟต์คลาสสิกครับรายการที่จะนำเอาศึกมวยโลกแห่งความทรงจำในอดีตกลับมารำลึกความมันและความคลาสสิกกันอีกครั้งทุกวันพุธ ทางเพจกีฬาเดลินิวส์ครับ สัปดาห์นี้ย้อนกลับไปเมื่อ 22 ปีที่แล้วครับวันที่ 25 เมษายน ปี 1998 นะครับ เป็นศึกมวยนอกรอบนะครับอุ่นเครื่องครับรุ่นไลท์เฮฟวีเวทนะครับ
This Bud's for you present
ระหว่าง
an evening of world-class
ยอดมวยที่ว่ากันว่าดีที่สุดในโลกปอนด์ต่อปอนด์ในยุคนั้นครับรอยโจนส์จูเนียร์ครับกับ นักชกที่ขึ้นชื่อว่าเป็นราชันในรุ่นไลท์เฮฟวีเวทนะครับในยุคที่เขารุ่งเรืองสุดขีดนะครับ ก็คือเวอร์จิล ฮิลล์นะครับ นั่นแหละครับ วลีเด็ดของไมเคิลบัฟเฟอร์มาเช่นเคยครับ Let's get ready to the rumble ครับ
Introducing first, fighting out of the blue corner, wearing black,
นี่คือ อดีตแชมป์โลกรุ่นเฮฟวีเวท WBA 2 สมัยขออภัยครับรุ่นไลท์เฮฟวีเวทของ WBA 2 สมัยนะครับ นี่เป็นเจ้าของเหรียญเงินนะครับ ใน โอลิมปิกเกมปี 1984 ที่นครลอสแอนเจลิสนะครับเขาได้เหรียญเงินในรุ่นมิดเดิลเวทนะครับ แต่พอขึ้นชกเทิร์นโปรมวยอาชีพนี่ชกในรุ่นไลท์เฮฟวีเวท นี่ครับอดีตแชมป์โลกไลท์เฮฟวีเวท WBA 2 สมัยครับ เวอร์จิล ฮิลล์ครับเจ้าของฉายา The Quicksilver นะครับ วันนั้นนี่ อายุ 34 แล้วนะครับเวอร์จิล ฮิลล์ เขาเพิ่งจะเสียตำแหน่งแชมป์โลกรุ่นไลท์เฮฟวีเวท WBA ไปในไฟต์ก่อนหน้าไฟต์นี้เองนะครับ ไปแพ้คะแนนดาริอุส มิคาเซฟสกี้นะครับที่เยอรมนี ส่วนคนนี้ครับในเวลานั้นเนี่ยมา เรียกว่า หาตัวจับยากจริงๆนะครับ ถูกยกย่องว่าเป็นยอดมวยอันดับหนึ่งของโลกเมื่อเทียบกันปอนด์ต่อปอนด์ยาวนานหลายปีนะครับในยุคที่ รุ่งเรืองสุดขีด และในวันนั้นนี่เขาก็ยังเป็นแชมป์โลกในรุ่นไลท์เฮฟวีเวทของ WBC อยู่ด้วยครับ จากเมืองเพนซาโกลาครับในรัฐฟลอริดาครับ รอยโจนส์จูเนียร์ครับณวันนั้นนี่เป็นแชมป์โลก 3 รุ่นแล้วนะครับไล่ขึ้นมาตั้งแต่มิดเดิลเวทซูเปอร์มิดเดิลเวทครับแล้วก็ไลท์เฮฟวีเวท ไฟต์นี้นี่ชกกันที่โคสต์โคลิเซียมนะครับในเมืองบิล็อกซีครับรัฐมิสซิสซิปปี สหรัฐอเมริกานะครับเมื่อวันที่ 25 เมษายน ปี 1998 นะครับอย่างที่เรียนไปยกที่ 1 ครับ เริ่มแล้วครับเวอร์จิล ฮิลล์กางเกงสีดำแถบสีเทานี่นะครับส่วนรอยโจนส์นี่กางเกงสีครีมครับ ออกสีทองทองเนี่ยครับ ก่อนชกนี่ ชื่อชั้นของฮิลนี่ต้องบอกว่าไม่ธรรมดานะครับ เกจิมวยโลกในเวลานั้นนี่ถึงแม้ว่าในมุมพนันนี่จะให้รอยโจนส์เป็นต่อถึง 6-1 แต่ว่า หลายคนก็เชื่อว่าเวอร์จิลฮิลเนี่ยนะครับที่จะ น่าจะสร้างปัญหาให้รอยโจนส์ไม่น้อยนะครับน่าจะเป็นคู่ต่อสู้ที่หนัก ที่สุดในรอบหลายๆไฟต์ของโจนส์ครับว่ากันอย่างนั้น ดูรูปร่างครับฮิลนี่ใหญ่กว่าเห็นๆนะครับมวยไลท์เฮฟวีเวท เรียกว่าชกมวยอาชีพมานี่ไลท์เฮฟวีเวทมาตลอดครับ เรียกว่าเป็นพิกัดธรรมชาติเลยครับส่วนโจนส์นี่เบ่งขึ้นมาจากมิดเดิลเวท เล็กกว่าชัดเจนนะครับ เตี้ยกว่า4 เซนครับรอยโจนส์ แต่ว่าน้ำหนักเท่ากันนะครับวันนั้นนี่ ตกลงชกกันในพิกัด catchweight นะครับพิกัดไลท์เฮฟวีเวทก็จริงครับแต่ว่าตกลงกันไว้ที่177 ปอนด์นะครับ เกินพิกัดไลท์เฮฟวีเวทปกติไป2 ปอนด์ครับไลท์เฮฟวีเวทนี่จะเป็น175 ปอนด์
Roy obviously trying to throw that quick right hand over the jab, trying to time
โจนส์นี่เร็วครับ เท้า เร็ว speed หมัดนี่โอ้โห
Hill's jab.
ยังกับปืนกลเลยครับส่วนเวอร์จิลฮิลนี่ก็จังหวะฝีมือไม่ธรรมดานะครับ ระดับชกมวยสมัครเล่นนี่เป็น World Champion นะครับแชมเปี้ยน World Cup มาแล้วครับ แล้วก็ชกมวยอาชีพนี่เป็นแชมป์โลกไลท์เฮฟวีเวท2สมัยอย่างที่เรียนนี่ป้องกันนี่สมัยละ10 ครั้งนะครับ เรียกว่าครองตำแหน่งแชมป์โลกครองความยิ่งใหญ่ในรุ่นนี้ยาวนานครับ ได้แชมป์โลกสมัยแรกตั้งแต่ปี 1987 นะครับ 11 ปีก่อนหน้าไฟต์เนี่ยครับ ชนะเลสลี่สจวตนะครับแล้วก็ป้องกันได้10 ไฟต์ครับ ก่อนจะมาเสียตำแหน่งสมัยแรกให้กับโทมัสเฮิร์นส์ครับแพ้คะแนน ในปี 1991 นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นนี่มาได้แชมป์โลกสมัยที่ 2 ด้วยการชนะแฟรงค์เทสนะครับแล้วก็ป้องกันอีก 10 ครั้งครับก่อนจะไปเดิมพันแชมป์โลกไลท์เฮฟวีเวทกับดาริโอมิกาเซฟสกี้แล้วก็แพ้ไปครับแพ้คะแนนเอาโดนขวาโจนส์ไปหมัดหนึ่งแล้วครับ โจนส์โชว์ speed หมัดเลยครับตอนนี้ เพิ่งจะยกแรกครับแฟนเริ่มจะกรี๊ดแล้ว เวอร์จิลฮิลนี่ปกติก็ ไม่ใช่มวยเดินเท่าไหร่ด้วยครับวันนี้ต้องเดินครับเอาละครับโดนขวาโจนส์ไปหมัดหนึ่ง พยายามจะไล่โจนส์เข้าเชือกให้ได้ครับ ตอนจนไม่จนครับดูมวยนี่แหมโจนส์นี่อย่างกับปลาไหลใส่สเก็ตเลยครับ
Hill has
ผู้ตัดสินบนเวทีวันนั้นเฟร็ดสไตวินเดอร์ the third นะครับหมดยกที่1
He caught him with a little contempt in that first round, I thought, George.
ดูกันต่อครับ ยกที่ 2
Yeah, every time Jones touched him with something, he
โจนส์ นี่
go right back to the body. I
เรียกว่า คือเป็นมวยไลท์เฮฟวีเวทเป็นมวยในพิกัดกึ่งจะรุ่นใหญ่นะครับมิดเดิลเวทไลท์เฮฟวีเวทเนี่ยครับ ที่ เรียกว่าครบเครื่องครับ มีทั้ง speed ความเร็วและน้ำหนักหมัดครับยิงขวาเฉียวไปหมัดหนึ่ง สถิติวันนั้นนี่โจนส์ชนะ35แพ้1น็อก30นะครับ แพ้1นี่เป็นการแพ้ฟาวล์ซะด้วยครับแพ้ฟาวล์มอนเทรลกริฟฟินนะครับ เราเคยเอามาให้ชมกันแล้วครับไล่กลับไปดูย้อนหลังกันได้ครับ แล้วก็ในไฟถัดมานี่เขาก็แก้มือน็อกมอนเทรลกริฟฟินยกแรกเลยครับ ซึ่งก็คือไฟก่อนหน้าไฟนี้แหละครับ แก้มือชนะมอนเทรลกริฟฟินในปี 1997 นะครับ ตอนนั้นนี่ว่ากันว่าโจนส์กำลังจะวางแผน ขยับขึ้นไปต่อยในรุ่นเฮฟวีเวทนะครับ ต้องการที่จะสร้างประวัติศาสตร์เลยครับฮุกซ้ายเข้าขมับไปหมัดหนึ่ง ตอนแรกมีข่าวว่าเขาจะต่อยกับเจมส์บัตเตอร์ดักลาสนะครับผู้พิชิตไมค์ไทสันนั่นแหละครับ แต่ว่า อ้าวโดนขวา <laughs> แหมดูครับ ก้มหลบนิดเดียวครับยิงขวาข้ามไหลมาเลยครับเข้าขมับ แหมหมัดแกเร็วจริงๆครับ ฮิวไล่จนหรือเปล่าครับ ฮิวนี่ก็ไม่ใช่มวยที่แหมเชื่องช้าอืดอาดนะครับดูครับ แต่ว่าเทียบกับโจนส์นี่กลายเป็นงุ่มง่ามไปเลยครับ2ยกที่ผ่านมา
That's not good.
เรียนค้างกันไว้ครับโจนส์นี่เดิมทีนี่วางแผนจะต่อยกับเจมส์บัตเตอร์ดักลาสนะครับแต่ว่า สุดท้ายเปลี่ยนใจครับ 1-2 ทีมงานก็มองว่าแหมยัง เรียกว่า <laughs> ยังไม่น่าจะถึงเวลาอันเหมาะสมเลยครับเพราะว่า เล็กกว่าเยอะนะครับเหมือนชน10 ล้อครับ ก็เลยเปลี่ยนใจกลับมาต่อยในรุ่นไลท์เฮฟวีเวทต่อครับยิงขวาเข้าขมับเอียงไปเลยครับเวอร์จิลฮิล ซึ่งตอนนั้นนี่ ก็กลายเป็นเรื่องราววุ่นวายเลยนะครับ เพราะว่าโจนส์นี่เป็นแชมป์โลกไลท์เฮฟวีเวท WBC แล้วก็ บอกกับ WBC ว่าเขาจะขยับขึ้นไปเฮฟวีเวทนะครับ WBC ก็เลย ให้ เรียกว่ากราเซโนล็อกชิเกนี่กับไมเคิลนันครับรองแชมป์โลกอันดับ1อันดับ2นี่ ชิงแชมป์ว่างกันนะครับเพราะนึกว่าโจนส์จะขึ้นไปเฮฟวีเวทเลยครับ ยิง 1-2 ปรากฏว่าโจนส์เปลี่ยนใจครับ ล็อกชิเกนี่ซึ่งเป็นผู้ชนะในไฟท์ชิงแชมป์ว่างชนะไมเคิลนันนะครับก็เลย WBC ก็เลยบอกว่าล็อกชิเกนี่นี่เป็นแค่แชมป์เฉพาะกาลครับ สุดท้ายนี่แหมฟ้องครับเรียกค่าเสียหาย แล้วก็ชนะด้วยนะครับ ได้เรียกว่าเรียกค่าเสียหาย31ล้านครับ31ล้านเหรียญนะครับ ทำเอา WBC นี่ในเวลานั้นเกือบล้มละลายไปเลยครับ นี่ครับ WBC ในเวลานั้นนี่ไปอ้างว่า สัญญาการชกระหว่างล็อกชิเกนี่กับไมเคิลนันนั้นเป็นการพิมพ์แบบพิมพ์ผิดพลาดเลยครับอ้างไปแบบนั้นเลยครับ ศาลไม่เชื่อครับตัดสินให้ล็อกชิเกนี่ชนะครับ จ่ายค่าเสียหายอ่วมไปเลยครับ WBC เรียกว่าต้องยื่นศาลร้องขอคุ้มครองนะครับ ยื่นล้มละลายเลยครับว่าอย่างนั้น ดูยก3ต่อครับ ก็อย่างว่าครับรอยโจนส์นี่แหมมวยแม่เหล็กเลยครับ พอไม่ข้ามขึ้นไปไลท์ไม่ข้ามขึ้นไปชกเฮฟวีเวทนี่ก็ WBC ก็ต้องการให้พวกให้โจนส์นี่เป็นแชมป์ต่อเลยครับ แต่ว่าไฟต์นี้นี่ไม่ได้เป็นการชิงแชมป์โลกนะครับเป็นการชกอุ่นเครื่อง พยายามจะขยับเข้ามาครับเวอร์จิลฮิล ไล่ไม่จนเท่าไหร่ครับ ยังจับเป้าไม่ได้เลยครับต่อยไม่ทันโจนส์ครับ พอถึงตัวนี่ โจนส์ก็สปริงเข้าเท้าหนีออกไปแล้วครับ
You know, frequently we get the impression early in fights that Roy
1-2ดูครับ หมัดนี่เร็วจริงๆนะครับ รอยโจนส์นี่
doesn't have it
ยิง 1-2
in him. He's not trying to get at his opponent, but I have the impression tonight
นี่ต่อย ไม่ทันนะครับเห็น
that he's working hard and really looking for an opening to make something happen.
ชัดเจนนะครับ เวอร์จิลฮิลนี่ ดูครับ
I agree.
ฮิลนี่
And as Hill lands the right hand,
อย่างที่ เรียนนะ ครับในยุคที่เขาครองแชมป์โลกยาวนาน
Jones shakes his head as if to say, you can't do damage to me.
นี่ ได้รับฉายาว่าเป็นราชันของรุ่นไลท์เฮฟวีเวทนะครับแต่ว่าวันนี้นี่มาเจอกับรอยโจนส์ดูครับได้แย่ๆ
And Hill still just trying to keep his glove on Jones.
ยัง ยิงขวาจ่าๆไม่ถนัดเลยครับโดน 1-2 รอยโจนส์เข้าไปอีก
Now there's the combination.
ต่อยเสร็จมียักไหลเลยครับ ยวนจะไม่มีครับ
Good right hand by Jones, and I thought that momentarily stunned Hill, who may be getting a little too brave.
1-2ครับโอ้ โหเต็ม ฮิลพยายาม สาว 1 2 3มาครับก็ไม่เข้าอีก
You just
โจนส์นี่ แหมเรียกว่าต่อยไปเปิดคอนเสิร์ตไปเคยมาแล้วครับแหมก่อนขึ้นเวที ยุคนั้นนี่แกเป็นแรปเปอร์เลยครับว่ากันอย่างนั้น หรือแม้กระทั่งนี่ ชาวแข่งบาสครับกลางคืนชกมวยนี่ก็มีมาแล้วครับ เรียกว่าไร้เทียมทานนะครับตอนนั้นเนี่ย
When Hill steps up and then waits for Jones to do something, Jones is able to land.
ดูครับ ไม่อย่างนั้นนี่เขาไม่กล้าคิดที่จะขึ้นเฮฟวีเวทแน่นะครับเพราะว่ามั่นใจในฝีมือเลยครับ และสุดท้ายนี่โจนส์นี่ก็ขึ้นไปเป็นแชมป์โลกเฮฟวีเวทได้จริงๆนะครับ ในไฟต์ที่เขาข้ามขึ้นไปชกชนะคะแนนจอห์นรุยส์ครับ ได้แชมป์โลกเฮฟวีเวท WBA นะครับในปี 2003 นะครับแต่ว่าก็ ชกเฮฟวีเวทไฟต์เดียวครับ เพราะว่าดูท่าทางแล้วแหม จะรอดยากนะครับเพราะว่า ขึ้นไปเฮฟวีเวทนี่มันเป็นอีกเรื่องหนึ่งครับ
Finally settled on the long thumb Reyes
ขว้างขวามันเลย
just a few hours before fight time.
ฮิวซี่
Harold Lederman said that Roy Jones
ยังคำเป้าไม่เจอเลยครับจะหมด3ยกโดนขวาแถมอีกหมัดหนึ่งหมดยกที่3
Round comes to a close. Virgil Hill
งานหนักเลยครับเวอร์จิลฮิล
with the left jab.
วันนั้นนี่รับค่าเหนื่อยค่าตัวนี่ล้านเหรียญนะครับเวอร์จิล ฮิลนี่ แหมมากที่สุดในชีวิตครับขณะที่โจนส์นี่การันตีไป4ล้านครับ แถม แกรนด์คาสิโนนะครับซึ่งเป็นคาสิโนในรัฐมิสซิสซิปปี ที่ประมูลไฟต์นี้มาจัดนี่ยังเรียกว่า ให้โรลส์รอยโจนไปขับ1คันครับแหมโทษฐานที่ยอมมาชกที่มิสซิสซิปปีนี่แหละครับ โรลส์รอยนี่ 125,000 เหรียญนะครับแหม เอาไปขับเลยครับ
30-27, Roy Jones Jr. Jim, I got to tell you, it's the
คนดูเกือบ 9,000 คนนะครับในสนามวันนั้น
is hitting Virgil Hill. Somebody's making Virgil Hill's eyes swell.
ยกที่4ครับดูกันต่อแล้วก็ กระซิบกันไว้ตรงนี้ครับมวยกำหนด12ยกครับแต่ว่า5 6 7 8 9 10 11 12ไม่มีครับจบที่ยกนี้เลยครับ แล้วก็จบชนิดที่มาเหลือเชื่อเหมือนกันนะครับ
He doesn't throw a right hand behind it. So far, it's Jones's power.
โจนส์ขยับเข้ามายิงขวาลำตัวอ้าวโอ้หล่นเลยครับฮิล โอ้นอนบิดด้วยความเจ็บปวดครับนับเลยครับผู้ตัดสิน เฟรชสตีวินเดอร์เดอะเติร์ดครับนับ10ครับโอ้น็อกเอาท์เลยครับหมัดเดียวครับ ตัดก็ไปที่สีข้างนะครับรอยโจนจูเนียร์ครับเอาชนะน็อกเอาท์เวอร์จิลฮิลครับในยกที่4ครับ โอ้โหหมัดเดียวครับ เวลา1นาที10วินาทีนะครับ
That's one of the few
โอ้โหดูครับเหลือเชื่อครับว่า
recall
มวยระดับอย่างเวอร์จิลฮิลครับ แพ้ด้วยการโดนตัดลำตัวทีเดียวครับ แต่ว่าแหมขวารอยโจนส์เมื่อสักครู่นี่เป็นหมัดที่ ออกแบบเต็มๆเลยครับ ตัดเข้าไปที่สีข้างนะครับโดนเข้าไปแถวๆไตเลยครับซี่โครงซี่สุดท้าย
has done it against a world-class opponent.
นี่ครับมวยระดับโลกครับโดนตัดลำตัวปุ๊เดียว <laughs> ไปได้เหมือนกันครับ ออสการ์เดลโฮย่าก็เคยครับแหม ต่อยเหมือนไม่แรงดูภาพช้าอีกทีครับ
Well, it was just a sudden
นี่ครับยิงเข้าไปนี่
underneath the jab instead
นี่ก็มันหายใจไม่ทันนะครับ
of through the first three rounds.
โอ้โหหลังชกนี่เวอร์จิลฮิลต้องไปโรงพยาบาลนะครับแล้วก็เช็คเพราะว่าหมอนี่
Throw the right hand over
กลัวว่าซี่โครงจะร้าวหรือซี่โครงจะหักอะไรทำนองนั้นนะครับ แต่สุดท้ายก็ไม่มีอะไรครับแต่ว่าโดนเข้าไปนี่มันหายใจไม่ออกครับเวอร์จิลฮิลนี่ โอ้โหแพ้เป็นครั้งที่3ในชีวิตเลยครับ วันนั้นนี่ ในยุคนั้นนี่ยิ่งใหญ่จริงๆนะครับรอยโจนส์จูเนียร์ครับก็ เดี๋ยวต้องรอดูครับมีข่าวว่าจะชกกับไมค์ไทสันนะครับเดิมนี่จะต่อยเมื่อเดือนกันยายนนี่แหละครับ แต่ว่าข่าวล่าสุดนี่ไปเตรียมจะไปชกกันเดือนพฤศจิกายนครับก็รอดูครับแต่ว่าวันนี้ที่เอามาให้ชมครับเขาเอาชนะน็อกเวอร์จิลฮิลไปในยกที่4นะครับ ก็เป็นชัยชนะอันเด็ดขาดของรอยโจนส์จูเนียร์อีกไฟต์หนึ่งนะครับ เอาละครับและนี่ก็คือไฟต์คลาสสิกประจำสัปดาห์นี้ครับสัปดาห์หน้าจะเป็นคู่มวยโลกแห่งความทรงจำคู่ไหนโปรดติดตามนะครับ สัปดาห์นี้หมดเวลาแล้วลาไปก่อน สวัสดีครับ